เรื่องเขี้ยวอาถรรพ์โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เขี้ยวหมูตันเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง มันเกิดจากหมูป่าใช้เขี้ยวฝังลงไปที่ต้นไม้ใหญ่และหักคาไว้ ผู้ที่มีวิชาอาคมจะนำเอาเขี้ยวหมูตันนี้มาทำพิธีลงอาคม เชื่อกันว่าสามารถปกป้องคุ้มครองป้องกันคมอาวุธทุกชนิดได้ โปรดติดตามเรื่องราวได้แล้วครับ ที่หมู่บ้านพิกุลทองซึ่งมีชื่อเล่าลือทางด้านไสยศาสตร์และมีอาจารย์ชื่อดังคืออาจารย์ทอง ในไม่กี่วันมานี้ที่หมู่บ้านพิกุลทองในยามค่ำคืน มักจะมีเสียงร้องที่ดังโหยหวน มันเป็นเสียงของภูตผีที่ถูกปล่อยไปรังควานชาวบ้าน บางคืนผู้คนที่ออกหากบหาปลาในหน้าฝนต่างพากันตระหนกตกใจ เฮ้ยผี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งติดๆกันทำให้ชาวบ้านร้านถิ่นต่างพากันหวาดกลัวมาก แท้ที่จริงแล้วผู้ที่ปล่อยวิญญาณภูตผีไปหลอกหลอนชาวบ้านก็คืออาจารย์ทองนั่นเอง อาจารย์ทองผู้นี้เก่งกล้าทางไสยศาสตร์แต่กลับมีใจละโมบโลภมาก ว่ายังไงแดง เวลานี้พวกชาวบ้านมันเป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้ยเวลาเนี้ยพวกชาวบ้านต่างหวาดกลัวภูตผีกันมากเลยครับอาจารย์ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเอ็งจงเอาตะกรุดของข้าไปขายให้พวกชาวบ้านเพื่อป้องกันผี พอถึงวันดีข้าจะทำพิธีขับไล่ภูตผี ครับอาจารย์ เจ้าแดงรีบนำเอาตะกรุดไปตระเวนขายตามบ้านชาวบ้านตามที่อาจารย์สั่งทันที ถ้ามีใครมีตะกรุดของอาจารย์ทองพกติดตัวก็จะรอดพ้นจากการถูกรังควานจากภูตผีทั้งปวง ปรากฏมีชาวบ้านมากมายที่หลงเชื่อ พากันเช่าซื้อตะกรุดของอาจารย์ทองไปเป็นจำนวนมากอ๋อข้าซื้อสองอัน ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำอาจารย์ข้าจะทำพิธีขับไล่ผีให้หมดไป สาธุ ขอให้อาจารย์ขับไล่ผีไปเร็วๆเถอะพวกเราจะได้เลิกหวาดกลัวกันสักที นั่นนะสิ ในจำนวนชาวบ้านที่ซื้อตะกรุดของอาจารย์ทองไว้ป้องกันตัวก็มีอยู่มากพอสมควร แต่ก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ไม่ศรัทธาเลื่อมใส และไม่ยอมซื้อตะกรุดไว้ ทั้งที่เจ้าแดงพยายามขู่แกมบังคับก็ตามที ข้าว่าถ้าเอ็งไม่ซื้อตะกรุดไว้ป้องกันตัวเอ็งอาจจะต้องเคราะห์ร้ายก็ได้นะทำไมล่ะเรื่องนี้มันเป็นสิทธิ์ของข้าที่จะซื้อหรือไม่ซื้อ เอ็งจะมาบังคับข้าได้ยังไงนั่นนะสิ เออถ้าเอ็งอวดเก่งก็คอยดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือนไม่ได้นะ กล่าวกับชาวบ้านกลุ่มนั้นแล้วเจ้าแดงก็เดินกลับไปยังบ้านของอาจารย์ทอง แปลกแฮะไอ้แดงนี่มันเป็นยังไงของมัน อืม มันวางอำนาจเลยถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทอง เมื่อไอ้แดงมาถึงก็รีบรายงานอาจารย์ทันที ชาวบ้านนี่หลอกง่ายจังได้เงินตั้งเยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่าดีเอาไปเก็บในโต๊ะเลย และเจ้าแดงก็ได้เล่าถึงพวกที่ไม่ยอมซื้อตะกรุด มีใครบ้าง ก็มีไอ้เข้มไอ้ดำกับไอ้หมีครับอาจารย์ ดีละ ข้าจะจัดการกับพวกมันเอง จัดการเลยอาจารย์ข้าจะสะใจมากมันอวดเก่งดีนัก ครั้นพอถึงเวลากลางคืนเจ้าเข้มกับเจ้าดำชวนกันไปหาปลาที่ลำคลอง ขณะเดียวกันอาจารย์ทองได้เรียกวิญญาณผีตายโหงมาพบ มีอะไรจะใช้ข้าหรืออาจารย์ เอ็งจงไปจัดการข้าไอ้เข้มกับไอ้ดำเดี๋ยวนี้ ที่ลำคลอง ขณะที่เจ้าเข้มกับเจ้าดำกำลังทอดแหหาปลาอยู่นั้น ปรากฏมีเสียงหมาหอนรับกันเป็นช่วงๆ พี่เข้ม หมามันหอนทำไม โอ้ไอ้ดำหมาหอนหน่อยเดียวทำเป็นปอดไปได้ ทันใดนั้น วิญญาณผีตายโหงก็ได้ปรากฏร่างขึ้นตอนหน้าคนทั้งสองเฮ้ยพี่เข้ม ผีเฮ้ยก่อนที่ทั้งสองจะคิดอ่านทำอะไร เจ้าผีตายโหงก็ยื่นมือคว้าหมับเข้าที่ลำคอของพวกเขาอย่างเหนียวแน่น มันค่อยๆบีบเค้นจนในที่สุดเจ้าเข้มกับเจ้าดำก็ขาดใจตาย เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวการตายของคนทั้งสองก็พากันตกใจมาก พร้อมกับวิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นไปต่างๆนานา เป็นเพราะเจ้าดำกับเจ้าเข้มไม่ยอมซื้อตะกรุดของอาจารย์ทองจึงต้องตายแบบนี้ ข้าว่าอาจารย์ทองอาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของพวกมัน วันรุ่งขึ้น ที่บ้านของอาจารย์ทอง ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาอาจารย์ทอง เจ้าหนุ่ม เจ้ามีธุระอะไรกับข้า ข้าชื่อเพชรมาจากตำบลอื่นข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์ดีจึงอยากมาขอเรียนวิชาด้วย ความจริงแล้วอาจารย์ทองไม่ชอบถ่ายทอดวิชาให้แก่ใครแต่อาจารย์ทองรู้สึกสนใจเจ้าเพชรเพราะสิ่งที่เจ้าเพชรสวมใส่อยู่ที่คออาจารย์ทองเคยคลุกคลีกับเครื่องรางของขลังมามากมองปราดเดียวก็รู้ว่า สิ่งที่เจ้าเพชรสวมใส่ก็คือเขี้ยวหมูตัน อ๋อ เขี้ยวหมูตัน หากเราได้มันไว้ในครอบครองก็วิเศษมากทีเดียว เราต้องหาทางชิงเอามาจากมันให้ได้ อาจารย์ทองมีจุดประสงค์เร้นลับเช่นนั้น จึงแกล้งต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี อ๋อตกลงข้ายินดีรับเจ้าเป็นศิษย์และจะถ่ายทอดวิชาให้แก่เจ้า ตั้งแต่วันนั้นมา เพชรก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านอาจารย์ทองโดยไม่รู้เลยว่าอาจารย์เจ้าเล่ห์คิดอะไรกับตนเอง ยิ่งอยู่นานวันเข้าเพชรก็ยิ่งรู้สึกถึงความชั่วช้าของอาจารย์ทองผู้ซึ่งตนนับถือเลื่อมใส แต่มาบัดนี้ ความศรัทธาเลื่อมใสเริ่มแปลเปลี่ยนไปเสียแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าอาจารย์ทองจะหลอกลวงชาวบ้านเช่นนี้ ส่วนอาจารย์ทองก็ยังไม่ละความพยายามที่จะได้เขี้ยวหมูตันของเพชรมาครอบครอง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล อาจารย์ทองยอมลงทุนแม้กระทั่งเสียสละเมียสาวของตนเองเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ มาลัย เอ็งจะใช้วิธีอะไรก็ได้ แต่ต้องเอาสร้อยเขี้ยวหมูตันที่มันคล้องคออยู่มาให้ข้า อย่าลืม พี่อนุญาตให้ฉันทำนะ มาลัยนั้นปกติก็ไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่จากผัวเฒ่าอยู่แล้ว เมื่อผัวอนุญาตนางรู้สึกกระหยิ่มใจเป็นพิเศษ วันนั้นอาจารย์ทองกับเจ้าแดงออกไปนอกบ้านตั้งแต่เช้า คล้ายเป็นการเปิดโอกาสให้กับเมียสาวเพชรนอนอยู่ในห้องตามลำพัง เขารู้สึกแปลกใจที่จู่ๆมาลัยก็เปิดประตูห้องเข้ามา อ๊ะ พี่มาลัย เพชรรู้สึกจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อพบเห็นการแต่งตัวของมาลัย เออ พี่มาลัยเออเออ มีธุระอะไรกับข้าเหรอ มาลัยได้ใช้ลีลาลวดลายของสาวใหญ่ยั่วยวนจนเพชรเคลิบเคลิ้มเผลอไผลไปกับรสสวาทนั้น แต่ด้วยจิตสำนึกและคุณธรรมที่มีอยู่ทำให้เพชรยับยั้งชั่งใจเอาไว้ได้ เออเออพี่มาลัย ทำอย่างนี้มันผิดนะเออ ถ้าพี่ไม่ออกไป ข้าจะไปเอง เมื่อไม่สมอารมณ์หมายปอง มาลัยรู้สึกขุ่นเคืองใจยิ่งนักแต่ถึงอย่างไร นางก็สามารถให้เพชรกินเหล้าผสมยานอนหลับได้ ในที่สุดมาลัยก็สามารถถอดสร้อยคอของเพชรได้ เชอะ ผู้ชายโง่ๆอย่างนี้ก็มีด้วย สักครู่หนึ่งเมื่ออาจารย์ทองกลับมา เขารู้สึกดีใจมาก <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้เขี้ยวหมูตันมาครอบครองเจ้าทำดีมากมาลัย อาจารย์ทองสั่งให้ลูกน้องคือเจ้าแดงกับมาลัยนำร่างที่ไร้สติของเพชรไปทิ้งที่ป่าหลังบ้าน ขณะอยู่ตามลำพัง ปรากฏที่สร้อยเขี้ยวหมูตัน มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้น ทันใด ปรากฏมีร่างของอสุรกายโผล่พรวดออกมา อาจารย์ทองรู้สึกตกใจไม่น้อยแต่เขาก็พยายามใช้เวทมนต์เข้าต่อสู้กับอสุรกาย โอม แต่ก็รู้ด้วยสัมผัสพิเศษว่าพลังและอำนาจของฝ่ายตรงข้ามกล้าแข็งยิ่งนัก นรก ข้ากำลังจะแพ้มัน ในที่สุด อาจารย์ทองก็พ่ายแพ้ และถูกสังหารในบั้นปลาย ที่ป่าหลังบ้าน เมื่อเพชรฟื้นขึ้นมา ก็ได้พบกับอาจารย์ชีปะขาว อาจารย์ของตน อ๋ออาจารย์ ข้าเสียทีมัน อืม อย่าวิตก เวลานี้ข้าได้กำจัดเจ้าคนชั่วได้แล้ว กลับกันเถอะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูน ขอบคุณครับ